มาแล้ว
มาแล้ว
โอเคครับ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
7 พฤศจิกายน 2567 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ
ครับตลาดเซ็ตจะไปแต่ว่า ทำมาช่วงบ่ายเลยไปยังไม่ได้ ปิดล่วง 14.25 ครับอยู่ที่เท่าไหร่ 1467.42 ครับมูลค่าการซื้อขาย 57,000 ล้านบาท แล้วก็แนวรับจะเป็น
ข้างหน้ากัน
1445 ครับ 1445 นะแนวต้านจะเป็น 1490 ครับ
โอเค
บทวิเคราะห์เดี๋ยวยังไม่จบ นี่เลย จุดท้ายตลาดก็คือลงไปต่ำสุดแล้วก็เด้งกลับ
อ่ะใช่
ครับหลังทรัมป์ชนะเลือกตั้งครับแต่ว่าภูมิภาคเป็นลบครับ พรุ่งนี้มีโอกาสลงต่อ
อืมโอเค
อันนี้ลุ้นลงต่อนะครับ อันนี้บทวิเคราะห์จาก InfoQuest ครับ
ต่างชาติขายออก 1.7 พันล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 78 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 333 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 2,000 ล้านบาทค่ะ
ตัวที่หนึ่งครับ ที่เราสแกนเจอเนาะ
อ่ะ
เราจะพูดสายกราฟก่อนและก็ไปค่อยไปพูดสาย EMA ใน eFin นะครับ
ค่ะ
รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับใครถนัดสายไหนก็ดูตามนั้น ตัวที่หนึ่งครับ SEI
SEI ราคา 5 บาท 80 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ
ทรงกราฟหุ้นใหม่นะครับทรงกราฟลงมาเจอฐานแล้วที่4.62 บาทนะ แล้วก็ดันตัวถอดไส้ยาวค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับแนวรับขยายมาฟืบตรงดูตรงนี้ครับ ไกลไปนะเนี่ย ดูเส้นแดงตรงนี้นะ5 บาท 50 50 หรือ 55 ตีต่ำนะครับตีต่ำ5
55 ดีกว่า
บาท 55 นะครับ ต้านจะเป็นลากลงมา6 บาท 10 สตางค์ครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นสายกราฟจะเป็น
อ่ะ เส้นแดง
6 บาท 45 ครับ
อ่ะ
time frame 15 นาที sideway โซนบน
เหมือนเซตเลย
volume น้อยลงนะครับแต่ว่ายังพยุงตัวเองได้
อ่ะ ใช่
ในขณะที่เซ็ตติดลบเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับ SEI ครับ
SEI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 63 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 55 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 70 สตางค์ค่ะ
เปิดที่5 บาท 60 ครับขึ้นไปสูงสุดที่6 บาท 10 แล้วก็ลงมาปิดที่5 บาท 80 ครับเป็นหุ้นใหม่ยังไม่มี EMA นะครับแต่ว่า RSI 13.80 volume ซื้อเข้า 5 ล้าน ขายออก 4 ล้าน ATC 700,000 ครับ
ส่วนงบของ SEI มีกำไรค่ะ
ส่วน Time Frame Week มองว่ายังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นหุ้นใหม่เลยเนาะ
อืม ใช่
หุ้น IPO ใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ
ต้องรอดูต้องรอดู
อีกตัวที่จับตาก็คือ iRoyal
อ่ะ
ที่ลงมาแล้วก็มีสัญญาณเหมือนกัน
โอเค
นะครับสำหรับหุ้นใหม่ ตัวต่อไปเนาะ
ใช่
เจเปียก
เจปาร์ค
เจปาร์คครับ
เจปาร์คราคา7บาท95สตางค์บวก25สตางค์ค่ะ
เป็นสไตล์ซิ่งนะ
อืมใช่
มาเป็นรอบๆนะครับ แนวรับจะเป็น7บาท65สำหรับสายกราฟนะครับ
อ่ะ
แล้วก็เบรกต้านเดิมครับ8บาท ไปยัง
ไปแล้ว
เบรก8บาทขึ้นไปแล้วก็ไปยืนที่8บาท15ทนแรงเสียดทานไม่ไหวก็เลยหล่นตามเซ็ตนะครับ
อืม
สำหรับ J Park ถอดไส้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี volume เข้าด้วยวันนี้นะครับ
อ่ะ
เข้ามา2วันแล้วแหละ Time Frame 15 นาทีครับ
15 อืม
ก็พยายามยืนให้ได้มากกว่า
อ่ะ
ต้องยืนแบบ มั่นคงตรง8บาทให้ได้
อ่ะใช่ใช่
ถึงจะน่าเชื่อถือนะครับสำหรับ J Park ครับค่อนข้างซิ่งนะครับ
เจปาร์คเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการพื้นที่จอดรถ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่100ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ7บาท70สตางค์แนวต้าน8บาท15สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น8บาท45สตางค์ค่ะ
เปิดที่7บาท70ขึ้นไปสูงสุดที่8บาท15แล้วก็ลงมาปิดที่7บาท95ตรงนี้เบรก EMA 89ไปแล้วนะครับแล้วก็เบรก EMA 200เรียบร้อยเป็นหุ้น
อ่า
จ่อ overbought เหมือนกันนะ
อ่ะโอเค
RSI 62.90 ครับ volume ซื้อเข้า7ล้านขายออก5ล้านเป็นธรรมชาติของ J Park นะครับ
อืมใช่
ATC 500,000 ครับ
ส่วนงบของเจปาร์คมีกำไรค่ะ
ครับซิ่งในกรอบได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ถือ
อืม
เพราะว่าเขาโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรแซดเลย สำหรับ J Park ตัวต่อไปนะครับ ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้น่าสนใจคือตัวนี้ครับ
อืม
STGT ครับ
STGT ราคา10บาท90สตางค์บวก60สตางค์ค่ะ
แนวรับ10บาท
อ่ะ
ครับแนวรับ 10 บาทนะครับตรงๆเลยนะครับเป็นไส้ของวันที่5พฤศจิกายนนะครับลงมาแล้วดันตัวนะครับแต่ว่า
ตรงๆเลย อ่า
อุปนิสัยนะครับ ชอบถอดไส้
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ถอดหรือยัง
ถอดแล้ว
รอถอดแล้วแต่ยังไม่เยอะไงยังไม่เยอะตามปริมาณของเขา
เออยังไม่รู้ตามปริมาณ
ครับก็น่าจะรอลุ้นถอดไส้ตรงแนวรับ10บาท
อ่ะโอเค
10บาทนะครับแนวรับปลอดภัยเลยนะ10 บาท
อืมโอเค
แต่ถ้าหล่นก็อยู่แถว10บาท30ประมาณนี้
อ่า
ครับ แล้วก็ต้านก็จะเป็น 11 บาท 40 นะครับ ต้านแรก ต้านถัดไปตามสายกราฟจะเป็น 11 12 บาท 30 ครับเราตีเป็นบาทหนึ่งเลย
โอเค
Time Frame 15 นาที ปิดโดดไหม
ไม่ดก
ไม่โดดครับแต่ว่ามี volume เข้าใน Time Frame 15 นะครับ
อ่า
ดูภาพรวมนะ โอเคครับสำหรับ
โอเค
STGT ครับ
STGT เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 106 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 10 บาท แนวต้าน 11 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 12 บาท 60 สตางค์ค่ะ
เปิดที่ 10 บาท 40 ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 11 บาท แล้วก็ลงมาปิดที่ 11 10 บาท 90 ครับ ตัวนี้เบรกไปทุก EMA แล้ว RSI 51.99 ครับ ตัวนี้จะมีความสวนทางกันระหว่าง EMA กับ RSI
อ่า
volume ซื้อเข้า 3.8 ล้าน ขายออก 4.9 ล้าน ATC 1 ล้านครับ
ส่วนงบของ STGT มีกำไรค่ะ
ถ้าไปดู Time Frame Week จะเห็นว่า STGT มี NVDR นะครับ
อ่า 87 ล้าน
87 ล้านนะครับ แล้วก็พยายาม sideway สะสมนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน
โอเค
ส่วนตัวพ่อนะ แต่ว่าเขามีข่าวด้วยนะ
ใช่เขามีขายด้วย
STGT มีข่าวจากข่าวหุ้นนะครับ บอกว่าบวก 6% เก็งงบ Q4 แกร่งรับปริมาณขายพุ่ง นโยบายกำแพงภาษีหนุนโบกชูเป้า 12 บาทครับ
อ่ะ
สำหรับ STGT ครับข่าวจากข่าวหุ้นครับ สีตรังโกรฟครับ
อ่าถุงมือ
ถุงมือครับ
โอเค
จุ๊บ ต่อไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะลงในกลุ่มไลน์สำหรับข่าว
อ่า โอเค
ตัวต่อไปครับ Inset ครับ
อินเซ็ตราคา3บาท16สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ
จริงๆมันหายไปแล้วนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
แนวรับ 3 บาท
อ่ะปลอดภัยสุด
เอาง่ายๆครับต้าน3บาท40ครับ
ๆโอเค ในกรอบ ได้เลย
Time Frame 15 นาทีครับ
อืม
ไม่สวยเท่าไหร่นะ
เหมือนเต็กเลย
เหรอ
ใช่ ก็ลงมาก็เด้งขึ้น
อ๋อโอเคครับ
แทบทุกตัวเลยที่ติดสแกนมาใช่
ใช่ไหมมันได้หลุดตรงวันที่1พฤศจิกา มาได้หลุดแล้วแล้วก็สะสมดันตัวนะครับสำหรับ
อืม
Inset นะครับ
อินเซ็ตเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่112ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท8สตางค์แนวต้าน3บาท28สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท40สตางค์ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับ Inset เนาะ
ใช่
สายซิ่งนะครับดูหน้างานเปิดที่3บาท16ครับดันตัวขึ้นไปที่3บาท28แล้วก็กลับมายืนที่เดิมครับ
อืม
3บาท16นะครับตัวนี้เบรกไปทุก EMA แล้วครับ RSI 58.33 ครับ volume ซื้อเข้า 14 ล้าน ขายออก 18 ล้าน ATC 2 ล้านครับ
ส่วนงบของ Inset มีกำไรค่ะ
เดี๋ยวไปดู Time Frame Week ให้นิดหนึ่ง Time Frame Week โค้งตัวอยู่แล้ว
อืม
ไปชน 3 บาท 12 แล้วเบรก3บาท 12 ก็คือ EMA 89 ถ้า
อ่ะ
200 EMA 200 ของเขา แล้วยืนได้
อ่า
นี่คือจุดที่น่าสนใจของ
โอเค
Inset นะครับ
มีข่าว
มีข่าวด้วยใช่ไหม
พอกับทางฟิล์มไหมโอเคไม่เป็นไร
โอเค Inset ครับ มีข่าวจาก อันนี้อ่านมาอะไร
ตามตัว
RYT9 ครับ
โอเค
Inset สุด strong ครับ Q3 โชว์รายได้ 767 ล้านบาทครับ พุ่ง 160%ลงทุนซื้อหุ้นเจริญปลูก สัดส่วน 30%พัฒนาแอปบน Marketplace พร้อมลุยประมูล DC ระดับ Hyperscale ดันผลงานโตแรงครับ
โอเค
บทวิเคราะห์จาก
ข่าว
ข่าวจาก RYT9 ครับ
โอเค
เราจะอ่านว่า ริดได้ไหม
วิ
ริด 9 ริดราย9ประมาณนี้
วิ วิ เอา safe safe โอเค
โอเคเอา10 safe นะครับ ชุบปิดครับ
last one
ตัวสุดท้ายครับ
อืม
ครับ ผู้สูงอายุครับ
<laughs>
อาม่าครับ
AMA ราคา4บาท24สตางค์ติดลบ6สตางค์ค่ะ
อาม่ามีสัญญาณลุ้นกับตัว
อ่า
มีสัญญาณลุ้นกับตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดตรง4บาท16 bye bye เลยนะ
อ่า
ครับ มีสัญญาณลุ้นกับตัว เพราะว่ามี banker เข้าใน Time Frame Day ยังไม่จบเลยนะ
อ่าโอเค
แล้วก็ Time Frame 15 เห็นไหม
อ่า
Time Frame 15 นี่เข้าตรงวันนี้แหละ ตอน 11โมงครึ่ง 12.15 แล้วก็ 14.15 ครับ
แล้วก็มีอีกตรงนั้นด้วย
ตรงนี้ด้วย
ใช่สีม่วงพอดี
บ่าย4โมงครับ
ใช่โอเค
16นาฬิกาครับสำหรับ AMA ครับ
AMA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์อันนี้ week นะ
ครับ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
เอาแล้ว
มี value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท16สตางค์แนวต้าน4บาท30สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท48สตางค์ค่ะ
ไม่มีอะไรมีสัญญาณล้วนๆ แล้วก็ banker เท่านั้น
<laughs>
เปิดที่4บาท30ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่4บาท32 แล้วก็ลงมาปิดที่4บาท24สตางค์ครับ ถ้าหลุด4บาท16 bye bye
อ่ะบ๊ายบายอ่ะ
ก็คือจะลงต่อ
ใช่จะลงต่อ
แต่ว่าเสร็จจะลงนะเขาที่เขาวิเคราะห์ไว้นะ
แต่ว่าเขามี52 week low ที่3บาท90นะ อ่ะ
น่าลุ้นอยู่นะ
ใช่อืม
ต้องดูจับตาดูครับ
ต้องดูใช่
เขามีข่าวด้วยนะเขาออกข่าวนะ
พูดให้จบ
แต่ว่าเป็นข่าวที่เป็นข่าวสร้างความเชื่อมั่นเฉยๆไม่ได้ข่าวลงทุน
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
ครับ EMA 89 จะเป็น4บาท37ครับแล้วก็ EMA 200 จะเป็น4บาท33ซึ่งน่าจะเป็นต้าน
อ่ะ
อาจจะเป็นต้านถ้าเบรก EMA 200 ได้ก็ยืนได้นานๆก็สร้างความเชื่อมั่นเหมือนกัน
ยืนได้อ่ะ
RSI 33.66 ครับ วอลลุ่ม ซื้อเข้า 90,000 ขายออก 100,000 ATC 8,000 ครับ
โอเคส่วนงบของ AMA ไม่รู้ลืม เอาใหม่ ส่วนงบของ
ได้
AMA มีกำไรค่ะ
ครับเขาเป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกใช่ไหม
ใช่เขาขนส่งน้ำมันนั่นนู่นนี่ขนส่งหลายอย่างอ่ะของเขาอ่ะ
ครับก็คือถ้าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี
อืม
เรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกมันจะทำให้เงินบาทอ่อนค่าหรือเปล่า
นั่นสิต้องรอติดตาม
อันนี้ ก็จะมีผลต่อหุ้นโลจิสติก
อ่ะโอเค
ประมาณนี้นะครับ
หมดหุ้นแล้วแล้วก็มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้า ควรพูดตัวไหนบ้างคะ
BDMS
207 ล้านบาท
มี TTB
TTB 16 ล้าน
Home Pro
โฮมโปร10
BTS มีเพิ่มทุนนะพวกนี้
อ่ะ
ที่พอดูแบบแรก
โอเค
หมดละ
อืมหมดแล้วเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง
โอเค ยังไงตัวนี้ไงที่ทยอยเก็บ
มี อ่ะใช่ใช่
ERW 2วันแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีหุ้นที่ต้องจับตาเพราะว่าเขาจะหลุด cash balance ในวันที่ 8 พฤศจิกา
คือ
2 ตัวนะ
อ่ะ
ตัวที่ 1 ก็คือโอกระจู
อ่า
กับ TMI กับ Warrant ของเขา
อ่ะโอเค
จะหลุดพร้อมกันในวันที่ 8 พฤศจิกา
โอเคค่ะ
ครับ หมดนะ
หมดแล้ว
โอเคเดี๋ยวกลับไปหน้านี้กัน สิ่งนี้ไทยโชคดีวันพฤหัสบดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ